มากันที่ข่าวด่วนอันนี้กันสักหน่อยแล้วกันนะครับ ก็คือข่าวของ Knockout ซี พี เอฟ ที่ได้ร่วมรายการใหญ่ชกที่ประเทศญี่ปุ่นในวันที่ สิบห้า มีนาคมที่จะถึงนี้ในรายการ U-Next Boxing ห้า ศึกใหญ่ศึกแรกของปี สองพันยี่สิบหก ที่จะจัดขึ้นที่โยโกฮาม่าบุงไตที่ประเทศญี่ปุ่นครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท ยี่สิบสี่ พี วาย ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะ เพราะว่ารายการนัดนี้ตอนแรกที่ผมได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้ก็รายการนัดนี้วันที่ สิบห้า มีนาคม มันก็มีคู่มวยก็คือโดแนชกกับทางด้านริวกุมาสุดะชิงแชมป์เฉพาะกาลชิงแชมป์เฉพาะกาลในรุ่น หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี เอ แล้วก็มีคู่แล้วก็มีคู่ของแอนโทนีโอลัสโคกาป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกในรุ่น หนึ่งร้อยสอง ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี โอ กับจูกิยะอิมุระแล้วก็มีคู่ของริวเซมัตสึโมโตะป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกในรุ่น หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี เอ กับทางด้านยูนิทากาดะ แต่ว่าล่าสุดนะครับมีการเพิ่มคู่นี้เข้ามาก็คือคู่ของโจกิชิโชกิชิอิวาตะอดีตแชมป์โลกในรุ่น หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี โอ ที่ก่อนหน้านี้ผมทำคลิปไปเมื่อสักครู่นี่แหละว่ายังไม่มีคู่ชกอย่างเป็นทางการเนาะแต่ว่าล่าสุดก็คู่ชกของเขาไม่ใช่ใครที่ไหนนะกลับเป็นนักชกไทยแล้วก็ไฟนี้จะเป็นการชกชิงตำแหน่งแชมป์โลกด้วยก็คือทางด้านน็อคเอาท์ ซี พี เอฟ ของเราจะขึ้นชกป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกกับทางด้านโชกิชิอิวาตะในรุ่น หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี ซี เสริมทัพในรายการนี้เท่ากับว่ารายการนัดนี้จะมีการชกชิงแชมป์โลกทั้งหมด สาม คู่ด้วยกันนะแล้วก็ชิงแชมป์เฉพาะกาลหนึ่งเส้นก็คือคู่เอกคู่ของโดแนนั่นเองก็ถือว่าเป็นรายการนัดยิ่งใหญ่ของไทเก้นโปรโมชั่นเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าเป็นการชกชิงตำแหน่งแชมป์โลกถึง สาม คู่ด้วยกันแล้วก็มีคู่สุดเซอร์ไพรส์ก็คือคู่ของน็อคเอาท์ ซี พี เอฟ ซึ่งที่จริงอ่ะเจ้าตัวจะต้องป้องกันแชมป์โลกไฟบังคับกับทางด้านอีริกบานินโยรองอันดับหนึ่งจากเม็กซิโกเนาะแต่ว่าล่าสุดก็เหมือนทาง ดับเบิลยู บี ซี จะอาลุ่มอล่วยให้ทำให้ทางด้านน็อกเอาท์เนี่ยได้มาป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกกับทางด้านโชกิชิอิวาตะก่อนเออก็เป็นการจัดนัดยิ่งใหญ่ของไทเก้นโปรโมชั่นแล้วก็ที่เซอร์ไพรส์ก็คือน็อกเอาท์ได้ร่วมรายการนี้ด้วยแล้วก็ก็ถือว่าเป็นศึกหนักหนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าจะต้องชกป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกกับอดีตแชมป์โลกด้วยโชกิชิอิวาตะเนี่ยถ้าใครยังจำกันได้ก็คือเป็นแชมป์โลกในรุ่น หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี โอ คนที่เสียเข็มขัดแชมป์โลกให้กับทางด้านใครอะเรเน่ซานเดียโกนั่นเองครับ